ตัวนี้จะมีโปรตีนสูง มี good carb มีไฟเบอร์สูง จะกินแบบเย็นก็ได้ หรือจะเอาไปอุ่นก็ได้ แต่เรารู้แล้วว่าจุดหมายปลายทางของเราคือสุดท้ายเราก็ต้องทำ fast ให้มันนานขึ้นนะคะ แต่ว่าพวกนี้เอาให้มาเป็นทางเลือกพวกเรานะสิบข้อนะ วันนี้หมอศรินรวบรวม สิบ low carb snack นะมาให้พวกเรานะได้เอาไปลองทำกันนะคะ หลายๆคนที่กำลังลดน้ำหนักในช่วงเริ่มต้นเนาะก็ไปหาสิ่งต่อไปนี้นะจ๊ะ อันแรกเตรียมแอปเปิลใส่ตู้เย็นไว้พวกเรา เออหั่นแอปเปิลชิ้นเล็กๆเนี่ยนะ กินคู่กับชีส มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันอยู่ท้องมันอิ่มเพราะอะไรในชีสมีโปรตีน มีไขมันแอปเปิลเป็นไฟเบอร์นะคะแอปเปิลสัก สองสาม ชิ้นนะเอ่อชีสใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสถ้ากินแบบนี้ก็จะได้ carb ประมาณแค่ สิบหก กรัม หลักการในการที่เราจะกิน snack เพื่อที่จะฝึกในช่วงของการลดน้ำหนักของเราก็คือว่าให้มันเป็นโปรตีน มีไขมันดี แล้วก็มีไฟเบอร์ อันนี้คือหลักการ แล้วก็ให้เป็นอะไรที่เคี้ยว ข้อที่สองอะโวคาโดบดนะคะ แล้วก็เอามาป้ายกับพวกข้าวเกรียบก็ได้กินนิดๆเนาะ สองสามแผ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวอะโวคาโดเองเนี่ยมันจะมีไขมันดีแน่ๆเอ่อแล้วก็มี carb อยู่ในนั้นนะคะ อันนี้มันก็จะดีต่อในเรื่องของหัวใจเราด้วยไง ต่อมาก็คือกินโยเกิร์ตคู่กันกับแตงกวานะ ก็คือเอาโยเกิร์ตมาถ้วยเล็กๆ แล้วก็แตงกวาหั่นแผ่นบางๆนะคะ หรือจะเป็นแบบลูกเต๋าก็ได้นะเอ่อตัวโยเกิร์ตเนี่ยมันจะมีไขมันต่ำเนาะ ถ้าจะให้ดีใช้กรีกโยเกิร์ตไม่ผสมอะไรเลยอะนะเอ่อไอตัวเนี้ยมันก็จะมี carb ต่ำ ต่อมา อันนี้ก็คือ roll แบบเป็นจริงเป็นจังนิดนึงนะคะ ก็กินสักสองชิ้นก็พอนะ เอาไก่สไลด์ที่แบบจะทำเป็นแซนด์วิช แล้วก็เอาผักสลัดมาเหยาะมัสตาร์ดไปนิดนึงให้มันมีรสชาติ แล้วก็ roll ก็ใช้แผ่นผักเนี่ยแทนแป้ง อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง snack เออที่กินแล้วแบบรู้สึกดีแล้วก็แบบอยู่ท้องแน่นอนนะจ๊ะ ต่อมาถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบอยากกินอะไรที่มันเป็นเหมือนขนมมากกว่าที่แบบจะเป็น snack แบบเป็น roll แบบนั้นอะนะ ก็จะมีอีก choice หนึ่งนี่ก็คือเอา cottage cheese เนื้อมันจะแน่นกว่า มันก็จะแบบมันกว่า นัวกว่า เออ แล้วก็โรยด้วยเบอร์รี่ต่างๆ ก็จะให้ carb อยู่ประมาณ สิบเจ็ด กรัม ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เคี้ยวแล้วแน่นท้องเหมือนกัน นั่นก็คือเอาผัก celery มาหั่นเป็นแบบแท่งๆๆ แล้วก็ทาด้วย peanut butter แต่อันเนี้ยกินสัก สองชิ้นก็พอเนาะ peanut butter มันแบบไขมันมันก็เยอะอยู่นะ มันก็จะมีทั้ง carb สูง เพราะว่ามันทำมาจาก ถั่วลิสงจะให้ดีก็คือควรที่จะทำเอง มันไม่ผสมน้ำตาลเข้าไปเนี่ย carb มันก็จะไม่ได้สูงมากก็จะถือว่าจัดเป็น low carb นะอ่ะต่อมาอันนี้เลิศสุดไข่ต้มสุกแต่ว่าหั่นครึ่งแล้วก็เหยาะเอาพวกซอสเผ็ดลงไป ต่อมาพิสตาชิโอเอยอัลมอนด์เอยวอลนัทเอยอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีในพวกร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้ว แบ่งมาสักแบบ สิบ เม็ด พวกนี้ก็จะให้ทั้งไขมันดี โปรตีน แล้วก็ good carb บวกเกลือชมพูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะต่อมาข้อ เก้า ผักเคลอบ มันจะไม่ใช่แบบผักเคลที่เราไปซื้อเป็นถุงนะคะ แบบนั้นหนึ่งแพงเนาะสองก็คือมันอาจจะมีอย่างอื่นผสม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนทำเองค่ะทำเอง สุดท้ายง่ายสุดถั่วและญี่ปุ่นค่ะหนึ่งฝ่ามือนะมันจะมี carb อยู่ประมาณไม่เกิน เจ็ด กรัม ตัวนี้จะมีโปรตีนสูง มี good carb มีไฟเบอร์สูง จะกินแบบเย็นก็ได้ หรือจะเอาไปอุ่นก็ได้ แต่เรารู้แล้วว่าจุดหมายปลายทางของเราคือสุดท้ายเราก็ต้องทำ fast ให้มันนานขึ้นนะคะ แต่ว่าพวกนี้เอาให้มาเป็นทางเลือกพวกเรานะสิบข้อนะ แล้วเราแถมอีกอันนึงจ้ะ ข้อ สิบเอ็ด ก็คือทูน่ากระป๋องกินกับมะเขือเทศสุก ถ้าใครชอบมะเขือเทศนะ ผิวดีด้วยนะ เป็น antioxidant เนาะมะเขือเทศอาหารครึ่ง แล้วก็โปะด้วยทูน่ากระป๋องสัก สอง ชิ้น สาม ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออได้โปรตีนด้วย แล้วก็ได้ความสดชื่นของมะเขือเทศด้วย อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะจ๊ะ ทุกช่องทาง dr.sarin health channel กับ dr.sarin fanpage นะคะ